โกไลท์ไปที่ชอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GoLike ไปที่ชอบที่ผมรายการที่จะพาทุกท่านไปที่ชอบก่อนมีโอกาสได้ไปนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมา อ่าพอดีไปซื้อกระเป๋ากล้องอันนี้มานะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับ อันนี้ไปซื้อกระเป๋าของเอ่อเห็นโลโก้อย่างนี้นี่ เห็นไหมเห็นไหมแดงๆนี่นี่ Manfrotto ครับ อันนี้เป็นรุ่นอ่า Manfrotto Pro Light Bumblebee หนึ่งสามศูนย์ พี แอล Backpack นะครับ ก็ รูปทรงก็เหมือนกระเป๋าเดินทางแบบลุยๆ backpacker นะครับ มีน้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบามากเลยนะครับ อันนี้ครับ หลักๆแล้วนะครับก็คือมีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ สามารถตรงนี้มีโลโก้ นะครับ อันนี้สามารถ ใส่ tripod ได้นะครับ นี่เขาจะมีตัวล็อกไว้ให้นะครับ จะเป็น tripod monopod จริงๆ monopod ก็ใส่ไปก็ได้นะ แล้วก็ tripod ก็หมายความว่าใส่ขาไว้ในนี้นะครับ แล้วก็ตัวยึดกับกล้องไว้นะครับหมายตัวนี้มีล็อกขาไว้เหลือเป็นสามขาใส่ลงไป นะครับ ก็ด้านข้างนี้ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ใส่ tripod นะครับ หรือว่าสามขานะครับ เราก็เอาไว้ใส่อุปกรณ์อื่นๆได้นะครับ เนื้อผ้าด้านนอกนะครับ ก็ กัน ยู วี นะครับทำให้กระเป๋าภายในเนี่ยไม่ได้ร้อนมากนะเพราะว่าบางคน จริงๆแล้วด้วยด้วยทรงแล้วเขาเนี่ยดูแล้วจะมีตัวล็อกสายไว้เยอะมากนะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับ เดินเขาปีนเขาหรือว่า ต้องการความคล่องตัวนะครับ ก็จะมีตัวรัดเอวให้นะครับ รัดเอวอันนี้รัดอกนะครับ ตัวรัดอกก็สามารถถอดออกได้นะครับ นี่ เห็นไหมเขาจะสามารถถอดออกได้ตัวรัดอกนะครับ จะย้ายไปตรงไหนก็เลื่อนไปตรงนั้นนะครับ แล้วแต่ความสูงความชอบแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี มีช่องให้หนีบเยอะนะครับ เห็นไหม มีช่องให้ให้หนีบอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ปรับ ยึดจุดยึดต่างๆนะครับ ค่อนข้างดี ไม่ค่อนข้างดีดีเลยนะครับ ไม่ให้แบบรับน้ำหนักตรงนี้มากเกินไปนะครับ แล้วก็ตรงหูจับแน่นหนานะครับ หูจับเนี่ยมันจะยึดยาวมาเลยนี่ยึดยาวตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เป็นเส้นเดียวมาเลยนะ เย็บตรงนี้นะครับ มีสามารถ ยึดนี่หิ้วด้านข้างได้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็หู ยึดด้านข้างแต่ว่ามีสองหูให้ให้ใช้นะครับ จะแนวตั้งก็ได้นะครับ จะแนวนอนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ยึดโยงมาหมดเลย นะครับ อนอกจากที่แบบว่ากัน ยู วี แล้วนะครับ ผ้าเนี่ยยังกันละอองน้ำนะครับ กันกันกันฝนได้ระดับหนึ่งครับ แต่ไม่ใช่แบบว่า กันแบบตกหนักมากมาย ขนาดนั้นนะครับ ก็ภายนอกนะครับที่เห็นเอาแต่ภายนอกก่อนนะ มีหูไว้เกี่ยว คือจุดยึดต่างๆเนี่ยค่อนข้างแน่นหนานะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ เป็นรูระบายอากาศนะครับ เป็นรูระบายอากาศสาย สายนี้ก็ ระบายอากาศดีนะครับ ด้านหลังระบายอากาศมีโลโก้ Manfrotto นะครับ เป็นที่ล็อกทุกอย่าง จุดยึดจุดอะไรเงี้ยแน่นหนาหมดเลยนะครับ แล้วก็ไว้เกี่ยวของไว้ ใส่อะไรได้ เมื่อกี้ดูทางด้านฝั่งนี้แล้วนะ เดี๋ยวดูฝั่งซ้ายดูก่อน ฝั่งซ้ายตรงนี้ก็ไว้น้ำขวดน้ำได้ นะครับ นี่มันจะเป็นเอาไว้ใส่ของอย่างนี้ ใส่ขวดน้ำใส่ของขนม นะ มันจะยื่นมาประมาณขนาดนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ก็ จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าเป็นดีไซน์เก๋ๆนะครับ มีช่อง อันนี้ใส่ของได้นะครับ ใส่เอกสารใส่อะไรได้นะครับ แล้วก็ จุดหนึ่งด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ย ก็ใส่ของได้ คือ ดูไม่ต้องดูอะเห็นจากนี่รอยเย็บรอยอะไรเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ไม่ได้แบบว่าจับแล้วเฮ้ยเดี๋ยว ได้มันจะขาดเดี๋ยวช่องเก็บจะขาดนะครับ อันนี้ไว้ใส่ของอะไร แล้วก็ ตรงนี้ เดี๋ยวนะโอ้โหจุดยึดแข็งมาก แต่ละส่วนเนี่ยมันจะมีตัวแข็งๆนะครับ ตรงเนี้ยวัสดุค่อนข้างแข็งขอบๆเนี่ยนะครับผมเป็นการป้องกัน safety นะครับ แล้วก็ด้านข้างนี่นะครับ เป็นวัสดุแข็งๆอ่าอีกอย่างหนึ่ง นะครับ ก็คือในส่วนของ ด้านหลังนะครับ สามารถไว้ อ่าแล็ปท็อปได้นะครับ หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับนี่ สิบห้า นิ้ว นะครับ ใส่ได้ สิบห้า นิ้วนะครับ MacBook เราลองแล้วนะครับ สิบหก ไม่ได้แล้วนะครับ ซื้อได้แค่ สิบห้า นะครับ วัดจาก สิบห้า คือวัดวัดแนวเฉียงนะ แล้วก็ มันแข็งมากนะ มัน safety แบบดีเลยอะนะครับ เป็นเนี่ยข้างในมันจะมีถ้าสังเกตเห็นนะตรงนี้มันจะเป็นแบบ เนี่ย แข็งๆเลยนะครับ safety ดี แล้วก็ด้านในก็จะมี อันนี้ก็จะเป็น อ่าพลาสติกนะครับ ไว้กันข้างบนอีกทีหนึ่ง นะครับ ไม่ใช่พลาสติกดิมันเป็นโฟมโฟมแข็งๆอะนะครับ ไว้ปิดอีกทีหนึ่ง นะ ก็สามารถใส่ อ่า MacBook แล็ปท็อปอะไรได้ประมาณ สิบห้า นิ้วนะครับ อ่าภายนอกนะครับก็ดู อ่าทะมัดทะแมงดีนะครับ สำหรับคนที่ จะไปแคมปิ้งนะครับ ไปท่องเที่ยวเดินขึ้นเขาลงเขานะครับ แต่ถ้าเกิดใช้งานในเมืองเดินเที่ยวในเมืองเนี่ย มันอาจจะเกะกะนิดนึงนะครับ ผมลองแล้วก็อย่างนี้แหละ มันเดินแล้วมันจะตุ๊กตักตุ๊กตักตุ๊กตักนะครับ อาจจะไม่เหมาะกับการใช้ในเมืองก็ต้องเลือกกระเป๋าให้ ถูกกับ สิ่งที่เราต้องใช้นะครับ เมื่อกี้เราดูไปแล้วว่าใส่ MacBook ได้นะครับ ด้านหน้ามีช่อง หนึ่ง สอง ช่องนะครับ เก็บขาตั้งกล้องสามขาได้นะครับ ไว้เสียบขาสามขานะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูภายใน จุดอีกนึงก็คือมีตัว ซิปตรงนี้ครับตีนตุ๊กแกนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนวัสดุเป็นยางๆนะครับ ดีเลยกัน นี่ นะครับ แล้วก็มี ล็อกให้เยอะแยะเลย นอกจากตัวสายดึงแล้วนะครับเขายังมีอะไร เนี่ยมีอะไรให้ดู นะครับมีให้สอง สอง สองชิ้นนะครับ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูเปิดดูข้างใน กันดีกว่า ข้างในเนี่ยมันจะเปิดได้เดี๋ยวนะติดตีนตุ๊กแก ซิปเขาค่อนข้างยาวนะแล้วก็ตัวซิปเนี่ยมันจะเป็นกันกันน้ำนะครับถ้าดูให้ดีนะครับถ้าชัดนะมันจะเป็นซิปกันน้ำ ก็ข้อดีคือกันละอองน้ำกันน้ำเข้าไปในตัวกล้องนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือเวลาตอนซ่อมก็อาจจะแพงไม่ต้องอาจจะแพงก็แพงกว่าซิปปกติอยู่แล้วนะครับ นี่ซิปของเขาเปิดได้กว้างนะแล้วก็สามารถ เปิดได้แบบ กว้างๆเลย เดี๋ยวก่อน ต้องรูซิปให้หมดทั้งสี่ตัวก่อนอ่ะ นี่นะครับพิบ นี่ มันเปิดได้อย่างนี้เลย นะครับเปิดได้กว้างออกมาแบบอย่างนี้เลยนะครับอ่าทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นวัสดุค่อนข้าง อ่าดีเลยนะแล้วมันก็ ไม่น่าจะไม่ทำให้เกิด ริ้วรอยบนบนกล้องอ่ะ นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในข้างในนี่อันนี้มันเป็นนวัตกรรมใหม่ของเขานะครับ Camera Protection นะครับนี่มันจะเป็นเดี๋ยวนะเอานี่ออกก่อน อ่ะ เห็นไหมมันจะเป็นแบบคลื่นคลื่น นี่ คลื่นคลื่นนะครับเขาเรียกว่าตัวเป็นเอ่อ Protection ที ดี นะครับ เป็นรุ่นที่แบบว่า ปกป้องของคุณได้ดี นะครับด้านในนี่ อันนี้ก็ เป็นตัว เดี๋ยวนะ เป็นถุง นะครับไว้ไว้ครอบกล้องกระเป๋ากล้องอีกทีหนึ่งครับเพื่อไม่ให้ กระเป๋ากล้องเปียกเปียกนะครับเหมือนเสื้อกันฝนนะครับแต่ว่าเป็นเสื้อกันฝนของกล้องกระเป๋ากล้องนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับแล้วก็ ข้างในนะครับวัสดุ อันนี้ค่อนข้าง ดีเลยนะครับแหมแล้วก็ราคาราคาก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับคันนี้ไม่ใช่คันนี้ครับกระเป๋าใบนี้นะครับราคา เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เก้าพันห้าร้อย นะครับบางบางเจ้าก็ขายอยู่ แปดพัน นะครับก็ ในส่วนของ ตัวกระเป๋ากล้องนะครับก็ คร่าวๆนะครับใส่เลนส์นะครับตรงนี้นะครับ DSLR นะครับตีคร่าวๆว่า เจ็ดสิบ สองร้อย นะครับขนาด สองจุดแปด นะครับแล้วก็เลนส์ข้างๆอีกแปดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ สองฝั่งเนี่ยเลนส์เล็กๆเลนส์ใหญ่ๆได้ประมาณแปดตัวนะครับตรงกลางนี่ใส่ เลนส์ใหญ่ๆนะครับหรือว่าเลนส์ tele สี่ร้อยก็ได้นะครับ สามตัวได้เลยนะ tele หนึ่งนี่ได้สอง สามนะครับเอาตรงข้างๆนี้ออก นะครับแล้วก็ ตัวกล้อง นะครับก็สามารถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้ทั้งหมดทั้งตัว DSLR นะครับหรือว่าตัวเป็นตัว กล้องวิดีโอก็ได้นะครับถอดข้างหน้า นะครับใส่เป็นกล้องวิดีโอใส่เป็นกล้อง DSLR ครับที่สำคัญครับมันพกพาขึ้นเครื่องได้นะครับ backpack ใส่กับแต่ว่า ถ้าเวลาเรามาใส่เสื้อผ้าเราต้องก็ดีไซน์ข้างในนะครับเพื่อแบบ ใส่กล้องเท่านี้นะครับใส่เสื้อผ้าประมาณไหนนะครับก็ดูเอาประมาณระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ ทำงานทำงานถ่ายรูปถ่ายภาพถ่ายภาพเสร็จถ่ายวิดีโอครับก็มีโน้ตบุ๊กใส่ไว้ก็ได้นะครับก็อันนี้ นะครับราคาที่บอกไปตอนแรกก็คือ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ บางที่ขายอยู่ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับใครที่ มีกล้องนะครับแพงๆนะครับเลนส์แพงๆนะครับอย่างน้อยอุปกรณ์ในในเนี้ยอย่างน้อยก็หลายแสนแล้วครับกล้อง ไม่ว่าจะเป็นตัว Sony เป็น Canon เป็น Nikon แต่ละตัวอ่ะก็เป็นก็เป็นแสนแล้วครับไหนจะเลนส์ไหนจะอะไรอีกครับกระเป๋าเพียงแค่ แปดเก้าพัน เนี่ยมันก็คือ protect นะครับเพราะข้างๆเนี่ยมันเป็นแบบ เคสแข็งๆหมดเลยเนี่ย นะครับกันกระแทกทั้งหมดเลย นะครับตรงนี้กันกระแทกดี นะครับก็ใครที่สนใจนะครับลองไปหาซื้อ ดูนะครับว่า มันจะ ถูกจริตกับคุณหรือเปล่านะครับใช้แล้วมันคล่องแคล่วกับคุณหรือเปล่านะครับสำหรับผมก็ ถือว่าโอเคนะครับกับราคา เก้าพัน กว่าบาทนะครับก็เกือบหมื่นกระเป๋าหมื่นนึงแต่ของข้างในเนี่ยเป็นแสนเหมือนคุณซื้อโทรศัพท์มาเครื่องละสี่ห้าหมื่นนะครับคุณก็ซื้อเคสดีๆหน่อยนะครับติดฟิล์มกันรอยนู่นนั่นนี่นะครับกล้องก็เหมือนกันนะครับกล้องแพงแล้วนะครับก็ซื้อกระเป๋าที่มันในนี่หน่อยบางคนเนี่ยจะเป็น กระเป๋าแข็งเลยมันอาจจะดูเวอร์วังอลังการไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดนี้เป็น backpack ไปเดินเที่ยวนะครับเดินนู่นเดินนี่ก็ถือว่าดีครับก็ ฝากไว้อีก หนึ่งคลิปนะครับใครที่สนใจนอกจากจะมีคลิปรีวิวถ้าเราไปซื้ออุปกรณ์อะไรมาแล้วนะครับแล้วก็จะมารีวิวให้ดูว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงบ้างครับก็ยังมีในส่วนของตัวรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับที่พักร้านอาหารนะครับก็เข้าไปดูได้ที่ GoLike TV นะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับสปอนเซอร์อะไรก็ติดต่อมาได้นะครับเราก็ยินดีรีวิวให้นะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
โกไลท์ไปที่ชอบ